เล่น Charlotte ป่าสาย damage ล้วนจะเป็นยังไงมาดูกันนะผม ไหวน้องไหวยกให้ ได้ลำได้ไร มาดีได้ลำได้ไรหน่อย เรียบร้อย นี่ดูครับเซตโหดจัดคือแบบว่าล้วงแรงมากลองหน่อยลองหน่อย รู้มือ อ่าดูดิครับว่าเซตนี้มันแรงแค่ไหน ลำชุดใหญ่ลำชุดใหญ่อ่าลำชุดใหญ่ double kill ป่าตึงนี่หว่าอ๋อธรรมดาเนาะ <laughs> สวัสดีครับอยู่กับผมไซซีนี่ผมแล้ววันนี้ผมจะมาเล่น Charlotte jungle สายออก damage ล้วนหรือว่าเป็นสาย burst นั่นเองครับดูพลังแฝงนี่ครับผม Curse of Death เน้น burst เน้นล้วงนั่นเองนะครับผมไอเทมรวมพลังแฝงตามหน้าจอนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นคอนเทนต์นะครับผมไอเทมเซตนี้เนี่ยถามว่ามันออกได้ไหมผมมองว่าออกได้ครับผมแต่ว่าบางมากเลยนะคือถ้าจะเล่นต้องมั่นใจมากๆเลยนะครับไปครับ let's go เอาจริงๆ Charlotte อ่ะมันไม่จำเป็นต้องออก damage ล้วนก็ได้ครับตัวเขาเนี่ยแค่อืดเขาก็มี damage แล้วแต่ผมก็อยากลองเล่นไงเพราะผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะที่ลองเล่น Charlotte ป่าสาย damage ล้วนแบบแบบนี้ก็ถือว่าเล่นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงมันเล่นได้หรือเปล่านะครับข้อดีของพลังแฝงประมาณนี้คือมันจะแรงครับฟาร์มเร็วนิดนึงเดี๋ยวผมจะดักพุ่มนะ รอดักล้วงยีน่ารำแบบชุดใหญ่ อ้าว ยังต้องดักปิดยีน่านะเนี่ย ปั๊บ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  ได้นะได้นะตรงนี้เล่นได้นะ รอซีเนียลเวลสี่ก่อนดีไหมเนี่ย แถวซ้ายมีคนนะอ่าปลาโดนนะ เพื่อนตีมังกรแล้วครับ โอเค let's go คือเล่น Charlotte ป่าเนี่ยมันจะเหวงเหวงนิดนึงตรงที่แบบว่า เออเขาไม่มี flicker ครับก็เลยต่อ combo ยาก ก็คือต้องเล่นด้วยความมั่นใจแบบใช้ใจเล่นเลยอ่ะมันมันฝังยังวะ
ยังยังยัง
ฝังละ โอเค เล่นได้นะ
อ๋อ
โอ้ย ลงไวไปหน่อยน้องใจเย็นใจเย็น
ผมนึกว่า นะพี่โผล่มาพี่จะบวกเลยอ๋ออันนี้ได้นะนะ อ๋อโอ้
ถ้าพี่ยังไม่พูดยังไม่ต้องลงก็ได้งั้นนะ เรายังใจเรามันยังไม่เชื่อมจิตกันเลย
โอเค ยีน่าคอมโบหมดทิวแล้วนะ
ปึ๊บ มาดิ อ่ะผนิตลงหัว ปลาดอกโดน ขอคนแท้ง
ไม่มีเลือด มามามาได้ได้ อ๋อ
บิดละ ลาก่อน
เมน เอ้ยเอ้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอ้ย
ยก Yan มาดิ บิดละ สอง object สอง object เฮ้ย ไม่นะมันฝั่งรวมเรา ไหวน้องไหว ยกให้ ได้ลำได้ไร มาดีได้ลำได้ไรหน่อย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เรียบร้อย หากใครกำลังมองหา ไอ ดี RoV คุ้มๆ skin แร่สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ และ Mello Topup บริการรับเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม RoV ง่ายเพียงแค่ใช้ Open ไอ ดี เท่านั้น และเกมอื่นๆ ก็ยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มโดนใจไม่แพ้กัน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และใช้บริการได้ที่ LINE แอท Mello Topup มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ นี่ดูครับ เซตโหดจัด คือแบบว่าล้วงแรงมาก เซตนี้ มันอยากจะลำนะ โอ้โห เปิด ulti ละ รออย่าง ulti หมดครับ ส่วนได้ อ่า ฮะโดนฝัง ไม่เป็นไร พอละพอละพอละ จริงๆ Charlotte เซต damage อันเนี้ย ผมกะจะเอามาเล่นกับ offlane นะ แต่ผมกด offlane ไม่ทัน โอ้ เฮ้ยฟิกงัด ลงหน่อยลงหน่อย รู้มือ โอ้โดนฝั่งอีกแล้ว ยีหน้าครับ
ไหวอยู่ไหวอยู่
งัดฮึบ พุ่งฮึบฮึบสวนลำเพลงจิ้มตีตีตีสวย มาดิครับ ให้หมดอะตรงนี้ น่า น่าจะยังไม่มีฝั่งนะบอลดัม โอเคครับผมแปดนาทีละ เอามังกรเอา dark เอาทุกอย่าง
จะ เอ้ยเดี๋ยวมาถอยมาเพื่อน
โอ้ item เราเนี่ย damage ค่อนข้างเยอะมากเลยนะ ผมว่า ผมควรมีทอยสักชิ้นแล้วกัน รอชิ้นสุดท้ายค่อยขึ้นดาบแดง เฮ้ยใครอะเอ้าฮึบ ปับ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  ไม่เคยได้คิวเลย ลมทีมเรามันแรงหรืออะไรเนี่ย
นั่นดิ ไม่นะ
ลำชุดใหญ่ ถอยก่อนดีนะเขาไม่ได้ฝังผม โอ้ยโดน
ตีป้อมตีป้อม
โดนอีลินยิงแรงไปอ่ะ กลับไปรีเลือดก่อนนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่รีเลือดกลับมาก่อน
กระลอกมาหน่อยกระลอก น่านซีเนียลได้มังกร
มีลงมั้ยมีลงปะ
มีมีมี ฝั่งมันน่าจะมาแล้ว
เฮ้ยมันโดดตอนเราปาดาบพอดี
นี่เหรอหอกพอดี
川を渡る者は皆この岸をさまよう。
มีลงไหมมีลงไหม
มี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 
เตรียมตัวเตรียมตัว ลงเลยครับลงเลยครับอุ้ยไม่ตายได้ไงอะ
มันไม่ตายได้ไงอ่ะ
อุ้ย ไม่นะ เซตเซต burst damage ของผม ไม่แรงพอจะฆ่าเขาคาป้อม
มีล้างอยู่มีล้างอยู่
เสียดายสลิมรอดเฉย
นั่นดิ
สงสัยเป็นเพราะไม่มีดาบแดง
มีมะนาวไหม
มะนาวมะนาว ฮึบ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอ้าได้ยินพูดว่ามีมะนาว
มีล้าง ผมพูดว่าไม่มีมะนาว
เออ เราพูดไทยชัดๆหน่อยดี
เอ้ยตีป้อมนี้ผมแทงอยู่ผมแทงอยู่ตีป้อมหน่อยตีป้อมหน่อย เออเออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โทษทีครับผม
เอ้ยใครทำน้องผม
ยีน่าครับยีน่า
อ่า ดูดิครับว่าเซตนี้มันแรงแค่ไหน โอเคตายคือแบบอีลินโดนนิดเดียวอ่ะดับเลย ป่าตึงนี่หว่าอ๋อธรรมดาเนาะ <laughs>
ล้างกับมะนาวผมมาพร้อมกันเลยวะ
เนี่ยนะครับผมมองว่าน่าจะเป็นข้อดีของเซตนี้นะครับท่านผู้ชมคือแบบคือเห็นช็อตเมื่อกี้ว่าผมล้วง carry เขาอะชุดเดียวดับเลยนะ ลำลำทีเดียวดับเลยอะแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะครับแลกมาด้วยกับความบางบางมากนะ คือแป๊บเดียวตายครับชาลอตคือแบบว่าคนจะเล่นเซตเนี้ยต้องช่ำแล้วก็มั่นใจแล้วก็มีเพื่อนคอยชงให้อะ เพราะงั้นผมมองว่าเล่นชาลอตอะ ออกสายเท้งเหมือนเดิมน่าจะดีกว่านะครับ แต่ว่าจังหวะนี้แหละต้องลำ ลำชุดใหญ่ลำชุดใหญ่อ่าลำชุดใหญ่ double kill เหลือใครอีลินนะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าผมมี Curse of Death อีลินน่าจะโดนผมชุดเดียวดับนะครับ อืม ยังไงสิ จิ้มไป skill สองทีเดียวพอ นะตอนนี้สามทางก็เข้าแล้วนะครับผมเรากำลังจะ end บ้านในสามสองหนึ่งไป เรียบร้อยจบแล้วครับเกมนี้มันจบแล้วอนาคิน ประมาณนี้นะผมก็เล่นให้ดู เล่นให้ดูเพลินๆแล้วกันนะครับผมผมมองว่าเซตนี้มันเล่นได้แต่ว่าไม่ต้องเล่นก็ได้ครับมัน มันบางไปหน่อยคือมันแรงมากนะผมว่าผมชอบนะครับตอนผมล้วงทีเดียวตายหรือว่าผมใช้ skill ทีเดียวตายซึ่งเอ่อความแรงเนี่ยมันแรงมันก็ดีอยู่แล้วไงแต่ว่าแบบมันก็บางเนาะผมว่าผมชอบเล่นชาลอตเซตเดิมๆมากกว่า นี่ได้ เอ็ม วี พี นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าผมทำ damage ไปเท่าไหร่นะ ผมว่าน่าจะ damage น้อยนะครับเพราะว่าเอ่อผมไม่ค่อยได้ไป gank กับเพื่อนสักเท่าไหร่ อุ้ย สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ โอเคนะ ผมน่าจะประเมินตัวเองต่ำไปว่ะ ครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับผม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ อี พี หน้าเนี่ย อยากให้ผมเล่น Charlotte เซตอะไรแบบไหนอีกเนี่ย สามารถบอกได้นะครับผม คอมเมนต์มาได้นะ ผมจะลองเล่นดูนะครับ อยาก อยากลองเล่น Charlotte หลายๆเซตดู น่าจะแบบมีเซตแปลกๆนะ เผลอๆคนดูอาจจะขอเซตเวทอะไรอย่างงี้เนาะ